สวัสดีครับกับ BoatGamer Channel วันนี้จะมาทัวร์ห้องกันนะฮะ โอเคนะฮะมาทัวร์ห้อง ก็ส่วนแรกเลยนะฮะ นี่ฮะ ทีวีจอแบน ชัด100% PSI กล่องนี้นะฮะ ใช้กันด้วย เยี่ยมมาก ชัด100%ส่วนต่อมาเป็น อันนี้นะ เปิดไฟให้ด้วย โอ้ย โอ้ย นี่นะฮะ เรียกว่าอะไรรีโมทแอร์เรียกนี้นะฮะโอเคส่วนต่อมาเจ๋งมาก เจ๋งมากเลยฮะอันนี้ ก็จะเป็น คีย์บอร์ด ธรรมดา แล้วก็เอาไว้ดู นี่นะก็ยังใช้ได้อยู่อันนี้ก็ใช้ได้ นี่ก็ใช้ได้ ตอนนี้แรงมากเอาไว้ดูพวก subscribe ของคลิปผมไลค์วิว คอมเมนต์ก็ ต่างๆมากมายนะฮะ ก็ดีใช้ได้นะฮะ รุ่นเดลนะฮะ ใช้ดี มากบอกไว้ก่อน โอเคก็แอร์ก็ 25 องศาหรือ24ไม่รู้โซนต่อมา ไม่ต้อง ใช้ผ้าห่มผ้าขนหนูก็ เป็นโต๊ะ นิ่มมากนะฮะ ก็ส่วนแรกนะฮะไม่ใช่ส่วนแรกไปแล้วส่วนที่2ก็จะเป็นเอาไปแล้วส่วนที่3ก็จะเป็นเมาส์ นะฮะ รสชาติอีสปอร์ตนะ แทนน้องเมาส์หนูบู โอเค แล้วก็จอย ดูสภาพนะเรียบร้อย จะพังแล้วนะ เพทูใช้ได้อยู่จะไปซื้อ Xbox แล้วตอนนี้แหละ ก็ นี่ฮะที่ผมใช้อยู่ไม้นี่ฮะดีมากบอกไว้ก่อน ต่อไปนะฮะก็จะเป็น ลำโพง จะเป็นเรืองแสงก็ใช้ได้ดีอยู่นะคะเสียงดังพอใช้ได้ ก็ พอแมนดู อยู่ที่ประมาณสัก0.5มั้ง พอแมนดูดีนะฮะ เร็วเก็บไปที่ได้เยอะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเร็วแล้วเพราะโหลดเกมเยอะนะฮะ ก็จะเป็นที่ต่อจอยก็จะเป็นอีกจอยนึงก็จะเป็นนี้ฮะอยู่นี่ นะฮะส่วน พระเอกเราก็จะเป็นดีเลยฮะ Steel Series นะ โฟกัสไม่ได้นี่หว่ากล้องนี้จำได้ นี่ฮะ Steel Series ของแท้ 2,000 กว่าบาทจริงๆ เรืองแสงได้ด้วยนะฮะ อันถัดต่อมาคือคลิปของผมเองหน้าจอผม นะฮะเดี๋ยวให้ดูแค่ จึงเพราะปลาคาย3ลงเรียบร้อยแล้วนะฮะไปดูกันด้วยโอเค อ่ะให้ดู
ก็กราบสวัสดีครับ กับ
ให้ดูประมาณนี้นะ
นี่นะจ๊ะ
ดู ที่จะสะท้อนอยู่นะ
สวยๆ
ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะก็อย่าไปดูกันเองนะฮะ ก็จบประมาณตอนนี้
เรียบร้อย
นี่ จบ แล้วก็จะจบอย่างนี้ให้เป็นเพลงใหม่ โอเคนะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะ เป็นเพลงนี้นะโอเคนะก็จบคลิปนะฮะ ก็อันนี้ก็ 10% ละจะ อันนี้มันเป็น360ใช่ปะล่ะ เนี่ย360จะให้มันเป็น720ให้มันภาพดีขึ้นภาพสั่นอย่างงี้อ่ะเพลงนี้เพลงสุดท้ายแล้วกันนะ ก็ วันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวก็ต้องไปอ่านหนังสือสอบก่อนนะฮะ เพราะ จะสอบแล้ว เดี๋ยวก็อาทิตย์นี้เสร็จปั๊บปิดเทอม จากนั้นก็ทำคลิปรัวๆนะฮะจากที่ไม่ได้ทำมานานมาก ก็จะมาทำแล้วนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ มีเนื้อหาที่ ไม่มีที่หยาบคายนะ ฮะก็สำหรับวันนี้นะฮะ ผม BoatGamer Channel นะฮะ ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ ลาก่อนครับบ๊ายบาย อย่าลืมด้วยนะคะกล้องฟ้าได้เพย์เกมไปดูกันด้วย ทำคลิปกับผม จะทำคลิปกับผมแหละตอนปิดเทอมเลยครับ เราดูกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราไปก่อนสวัสดีครับ